สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมินจะพาเพื่อนๆเข้าครัวมาทำเมนู ง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะคะ เป็นเมนูปลาแกะนะคะ เอ่อตอนแรกเลยเนี่ยมินตั้งกระทะไว้ให้ร้อนก่อนนะคะ ประมาณสองนาทีก่อนที่จะ นำน้ำมันลงกระทะนะคะ เอ่อไฟที่ใช้เป็นไฟกลางนะคะ ไม่ไม่ต้องค่อนแรงนะ เป็นไฟกลางเลย หลังจากน้ำมันเดือดนิดๆแล้วเนี่ยก็ให้นำปลาลงกระทะได้เลยค่ะ ปลาที่มินใช้วันนี้นะคะ เป็นปลาจาระเม็ดนะคะ ตัวไม่ใหญ่มากเนาะ ล้างเสร็จซับให้แห้งนิดหน่อย แล้วก็ลงทอดเลยมินไม่ได้ ทาเกลือหรือโรยอะไรตรงผิวปลาเลยนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะติดกระทะหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเราเตรียมกระทะให้ร้อนแล้วอะยังไงก็ไม่ติดนะคะ แล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วย ตอนนี้มินก็ยังใช้เป็นไฟกลางอยู่เนาะ มินจะไม่ปรับไฟ ให้แรงขึ้นนะคะ เพราะว่ามินต้องการให้ ตัวปลามีสีเหลืองทั้งแบบให้มันมีสีเหลืองทั้งตัวค่ะ ไม่อยากให้มันมีรอยไหม้ที่ก้นกระทะนะคะ นี่มินก็พลิกแล้วนะคะ ปลาในกล้องอาจจะดูสีซีดไปนิดนึงนะ แต่ของจริงก็คือเหลืองหอมมากเลยค่ะ มินไม่อยากทาเกลือ เพราะว่ากำลังควบคุมโซเดียมของคนในบ้านนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปราดกับพริกน้ำปลาแล้วอะ มันก็คงเค็มพอดีแล้วอะค่ะ เลยแบบ ตัดเกลือออกจากผิวปลานะคะ นี่ปลาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ วิธีที่ไม่ให้มันอมน้ำมันนะคะ ที่ยายสอนก็คือว่า ให้สะเด็ดปลาลงสักนิดนึง หลังจากนั้นก็ทิ้งน้ำมันที่มันที่อยู่ในกระทะค่ะ ให้มันร้อนจัดอีกรอบนึงนะคะ โดยที่ยังใช้ไฟกลางเหมือนเดิมเนาะ ก่อนที่จะนำปลาเนี่ยลงไปทอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ทอดไม่นานนะคะ เพื่อนๆก็คือทอดแค่แบบ ให้มันไล่น้ำมันที่อยู่ในตัวปลาออกมาค่ะ ด้านหนึ่งสักประมาณนาทีหนึ่ง นี่นะคะก็คือ ความร้อนก็ยังเป็นความร้อนเท่าเดิมนะคะ นี่สังเกตดูว่าปลาเนี่ยจะเริ่ม เปลี่ยนสีแบบ สีเหลืองทองอ่ะ ก็พอละ วันนี้มินใช้เป็นปลาจาระเม็ดนะคะ สองตัว เดี๋ยวจะทอดให้ดูทั้งสองตัวเลย เดี๋ยวจะให้ดูว่า ทอดวิธีนี้เนี่ยยังไงก็ไม่อมน้ำมันนะ เนื้อปลาข้างในก็ยังฉ่ำอยู่นะคะ นี่สะเด็ดน้ำมันก่อนนะ การทำปลาแกะเนี่ยถ้าเกิดปลาอมน้ำมันมันจะไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆ นี่ลงตัวที่สองไปแล้ว ก็ยังใช้ไฟกลางเหมือนเดิมนะคะ โดยการตั้งน้ำมันให้มันร้อนก่อน แล้วก็นำปลาลงไปทอดนะคะ ก็คือไม่เร่งไฟ เพราะว่ามินไม่ชอบปลาที่มันเป็นสีมันไม่เสมอกันอะไม่ชอบเลย เดี๋ยวจะให้ดูปลาตัวแรกนะคะ นี่ กรอบค่ะ ข้างนอกกรอบ แล้วก็ข้างในฉ่ำ ไม่มีการอมน้ำมันนะคะ ทั้งสองด้านเลยจะไม่มีการอมน้ำมัน ตัวนี้ก็จะไม่อมน้ำมันเหมือนกัน ไม่โรยเกลือเหมือนกันนะคะ มินชอบทำเมนูปลาแกะนะ เพราะว่ามินรู้สึกว่ามันกินได้เรื่อยๆอ่ะ กินแล้วแบบเวลาเราเบื่ออาหารที่มันเป็นแกง เป็นกะทิ เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาทำเป็นเมนูปลาแกะนะคะ ราดพริกน้ำปลามั่ง ราดบูดูมั่งนะคะ อร่อยมาก นี่เสร็จทั้งสองตัวแล้วนะคะ ไปเตรียมจัดจานกันกินกับข้าวสวยร้อนๆ นี่มินแกะปลาออกมาแล้ว ราดกับพริกน้ำปลานะคะ หั่นหอม ซอยมะม่วงเบาลงไปหน่อยนะคะ เห็นมันมีอยู่ที่ต้น ก็เลยเด็ดมาซอยลงไปในน้ำจิ้มนะคะ อร่อยมาก ลองไปทำทานดูนะคะ ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ค่ะ